เนื่องเนื่องในเนื่องในสงกรานต์นะคะ
ไหนพี่หนึ่งโทรศัพท์อยู่
เราขอเพลงหน่อยได้ไหม
โทรศัพท์อยู่ไหน
อายุมั่นขวัญยืน
อ๋อ
ไม่เปียกอยู่แล้ว
เห็นกันน้ำได้แหมไม่เป็นไรหนูรู้มันกันน้ำได้
อันนี้ พิธีอะไรนะรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หยักผู้ใหญ่
คนแก่
อ๋อเฮ้ยน้ำเยอะไปอะน้อยๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยเททีเดียวอ้าวไม่ใช่มันมันอะไรกันสักอย่างไม่รู้
เดี๋ยวก็ให้ทีเดียว
อันนี้เขาขอสิ่งขอพร เดี๋ยวเขาให้พรที่หลังใช่ไหมให้พรพร้อมกันเลยใช่ไหม
แล้วแป้งอ่ะกระปุกใหญ่ที่สั่งไว้อ่ะ
อ่า มีเพลงด้วยเป็นไง ดังๆเพลงดัง
อุ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
เลิกไม่ดี
ยอดเล่นแป้งไหมพี่เล่นแป้งไหมยอดเล่นแป้งไหม
ๆพี่ยอดชอบทาแป้งพี่ยอดชอบหน้าขาวอ่ะวิดีโอเดี๋ยวไปนั่นนะโอ้ยเมาเหรอเมาเหรอ
บ่าวสาวไง
บอกบอกบอกแล้ว
โอ้ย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 
ห้าโมงเต็ม
เฮ้ย หน้าหัวหน้าฟินนะเมื่อกี้
เป็นบ่าวใครเป็นสาวเนี่ย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวงานนี้
เปียกนะเปียก
งานนี้มีแอร์เฮ้ยเจ๊สวยเลิศอ่ะ
หัวหน้ากูมีอาฆาตอ่ะ
เปียก
พิมพ์ใจเอากอดสิ
ไอ้ย
ปีที่แล้วพิมพ์ใจ
ถ้าเปียกปุ๊บใส่เลย
เปลี่ยนตู้สตาร์บัค
ไอ้นี่เก็บมา
สงกรานต์ก็ต้องมีแป้ง
ใช่
โอ้ยแค่แปะปาก
โอ้อ๋ออาบน้ำให้ผู้สูงอายุ เฮ้ยเจ๊สวยอะวันเนี้ยเจ๊สวยอะ
เลิศอะตังค์
จะลากหัวพี่ยอด
ให้ให้พรทีเดียวให้พรทีเดียว
จะลากหัวพี่ยอดอะพี่
เจ๊เลิศมากเลยขอบอก
ค่ะ
เฮ้ยพี่หนึ่งขาด้วยอะยังยังขอรถมั่งขอรถบ้างทายทายขอรถบ้างพี่
ตัง
ยอดขอหวยได้ไหม
คนจำได้แล้ว
คุณแม่บ้าน
เออ
ไม่ไหวพี่โอ้โหสะดุดสะดุดพี่ห้าโมงพี่กลัวอะไรเนี่ย
สี่คนนะจำได้แล้วเฮ้ยต้องอย่างนั้น.
แผลเนี่ย
เออพวดเลยเนี่ย
เจ๊ความแข็ง
อ้าว
มันล้างมือหรือเปล่าเนี่ยบีเปิดล้าง
ขายของดีๆนะ อ๋อ
โอ้ยอย่างเลย
ห้าโมงครึ่งนี่เดินหนักหน่อย ของดีๆทำไมเขียวอย่างนั้นอ่ะ
ดูท่าดิดูท่าดูท่า
เร็วทำไมเขียวอย่างนั้น
สงสารว่ะ
ห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่ง
ดูกางดูกางเกงยังไงก็ไม่รู้
มีแผนกทำความสะอาดต่อเนื่องด้วย
นะดูกางเกงดิ
ดูมีแผนกทำความสะอาดต่อเนื่องด้วย
เดี๋ยวมันมีที่เป่าอยู่อะพี่ก็เอากิ่งในไปเป่าก็ได้
อะไรของลูก
อันนี้แบบเห็นเห็นเลย
ไม่มาคืนสาเรียนส้มตำ
พออ๋อ
เป็นเชื้อ
อ๋อไม่เป็นไรนะคะใจเย็นๆนะคะ
ไปรถ
ไม่มีไหม
อ๋อไปรดน้ำ
ว่าแข็งแรงนะพี่เออโอเคนะ
เจ๊ไม่ต้องเหลือแล้ว
สิบเอ็ด หรอ สิบเอ็ดเอาใครยังเอาไปยัง
อ๋อ
อ๋อ ดีว่ามีแผนกนี่เพียบพร้อม
ก่อนเดี๋ยวนี้
เหมาะมากเลยปุ๋ย
เอาให้พรต่อเลยค่ะ ให้พรให้พรอุ้ยไม่ต้องเลย
เอา
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ต้องขานเข้ามา
สุดท้ายนี่คือยกกระแป๋งนี้ใช่ไหมสุดท้ายแล้ว
เอาหมดแล้ว
ยัง ยังเลยอีกเยอะแยะเลย
พอเนาะ
อ๋อ จะให้พรทีเดียวเนาะ
ให้พรทีเดียว
ในพอทีเดียวโหพูดแล้วน้ำลายแห้งกันดิ
อ่า
อ่ามาทุกคนนั่งรับ
อ่าอ่าอ่า
เอายังไม่ได้ดัน
พร
เดี๋ยวให้พี่ยอดให้
เลย
พี่ยอดให้ก่อนเนาะ ยังไม่หมดอีกตาต้น
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ตาต้น
โอ้ต้นมึงนี่มันสุดท้ายท้าย
ตาต้นกระแป๋งแดงว่างอ่ะตาต้น
แล้วกางเกงกาง
ร้อนกันน้อยไปเปล่าน้ำอ่ะ
กางเกงว่าจะใส่มาพรุ่งนี้อีกนะ
ว่าตามว่าตามอาตมาโยม
กางเกงว่าจะใส่มาพรุ่งนี้อีกนะ
นะโมก่อนปะเนี่ย
ขึ้นขี้เกลือ
นะโมตัสสะ
คู่บ่าวแกเขาบ่าวสาวเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วใครถอดเกงไปซักกันเลยนะ
ถอดออกเลย
อ่ะให้พรให้พรค่ะ
เอาพี่ยอดนะ
เอาบ่นเลย
ผมก่อนไง
อ่ะอ่ะรับพรสาธุ
สาธุ ยังเลย ยัง
ตั้งนะโมก็ได้
ขอขอขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ
หืม
อะไรที่ทำให้พวกเรามีความเจริญก้าวหน้า ครอบครัวประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างบุญบารมีที่ท่านมีจงปกปักรักษาพวกเราด้วยครับ
สาธุอ่ะพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ที่หนึ่งหลวงพ่ออะไร
ดูหน้าพี่หนึ่งดิ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งหลายเลย
นำมาหมดเลย
ก็คือขอให้บริเอ้ยเหมือนลูกน้องทุกๆคนที่ก็คือให้ความเคารพ
อ่า
ฮะอ่ะแล้ว
ซึ้งว่ะ ซึ้งว่ะ
เออ ก็คือขอให้คือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเป้าแตกทุกเดือน
เบาแตกโอ้ย
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย รวยรวย
โอ้ย สาธุ สาธุ สาธุ
ถ้าถูกหวยไง
อ่า